สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พวกผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดู การทดลองนะครับ การทำกับดักด้วยเหยื่อโปรตีนนะครับ เพื่อที่จะกำจัดแมลงวันทองตัวเมียนะฮะว่า มันจะสามารถ จัดการแมลงวันทองตัวเมียเนี่ย ได้อย่างที่เราต้องการหรือเปล่านะ เสร็จแล้วเนี่ยสารล่อที่เราใช้ก็คือเหยื่อโปรตีนนะครับ ถ้าใครอยากทราบว่าเหยื่อโปรตีนคืออะไรนะฮะให้ไปหาข้อมูลดูใน Google นะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับว่าเหยื่อโปรตีน ใช้สำหรับกำจัดแมลงวันผลไม้ หรือว่า เหยื่อโปรตีนกำจัดแมลงวันทองอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันก็จะขึ้นข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เยอะแยะเลยนะครับที่ผมเคยลงเอาไว้ แต่ว่าวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า นู่น กับดักที่เราได้ทำเอาไว้นั่นน่ะ มันจะเฉียบขาดขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลา นี่แหละครับ แมลงวันทองตัวเมียนะครับ
ตัวเมียต้องแบบนี้
เห็นไหมดูก้นนะนี่ แหลมๆแบบนี้นะครับ เพิ่งมาติดเลย หลังจากที่เพื่อนๆครับ ได้เห็นไปแล้วนะครับว่า วิธีการใช้กับดักด้วยเหยื่อโปรตีนเนี่ยมันดีขนาดไหนนะครับก็คือสามารถล่อตัวเมียมาได้แบบชัดเจนที่สุดเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับว่า อยากดูวิธีการทำกับดักเหยื่อโปรตีนเนี่ย มีให้ดูไหมมีนะครับเข้าไปดูได้นะครับที่ช่อง YouTube sansfly TV นะครับหาดูเอานะครับ หรือใครที่กำลังดูอยู่ใน Facebook นะครับเข้าไปที่เพจแมลงวันผลไม้เหยื่อโปรตีนนะครับไปหาดูวิดีโอที่ผมเคยทำเอาไว้นะครับ นั่นนะครับเป็นวิธีการทำกับดักด้วยเหยื่อโปรตีนที่ดีที่สุดเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องพอแค่นี้นะครับวันนี้มาแบบสั้นๆแต่ได้ใจความนะครับ โอเคขอบคุณมากที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ